ดีค่ะ ปฏิบัติการปฏิบัติการที่สามนะคะ การไตรเตรตกรดเบสนะคะ การทดลองตอนนี้นักศึกษาจะได้ทำการทดลองทั้งหมดสามตอนนะคะ เรามาดูที่การทดลองตอนที่หนึ่งนะคะ เป็นการไตรเตรตหาความเข้มข้นที่แน่นอนของสารละลายมาตรฐานทุติยภูมิโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ ด้วยสารละลายมาตรฐานปฐมภูมิ เค เอช พี นะคะ ซึ่งเป็นเกลือของแข็ง เราจะไปชั่งสารตัวนี้กันเลยนะคะ ตอนไปชั่งสารอย่าลืมนำกระดาษสำหรับจดน้ำหนักนะคะ เราจะไม่เดินท่องน้ำหนักหรือตัวเลขของสารที่เราชั่งมานะคะ เด็กต้องเตรียมกระดาษไปจดนะคะ มาที่เครื่องชั่งนะคะ เราก็จะเปิดประตูเครื่องชั่งนะคะ วางขวดรูปชมพู่ที่แห้งสะอาดนะคะ ตรงกลางจานชั่ง ปิดประตูตาชั่งนะคะเครื่องชั่งให้เรียบร้อย แล้วก็ กดตรง แทนะคะ เบาๆหนึ่งครั้ง T A R E นะคะ เครื่องชั่งก็จะขึ้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ กรัมนะคะ เราจะค่อยๆตักเกลือ เค เอช พี นะคะ เข้าไปในขวดรูปชมพู่นะคะ โดยค่อยๆตักนะคะ เขี่ยลงไปนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดสอง กรัมนะคะ ให้ได้ใกล้เคียงนะคะ ขาดนิดเกินหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ขอให้จดน้ำหนัก ที่ชั่งได้นะคะ เมื่อเครื่องชั่งขึ้นอักษร G นะคะ แล้วก็ตัวเลขนิ่งนะคะ ก็จดน้ำหนัก อันนี้ชั่งได้ สองจุดศูนย์ศูนย์ เราก็จะนำสารที่ชั่งได้นะคะ กลับไปที่โต๊ะเพื่อที่จะเตรียมให้เป็นสารละลายโดยเติมน้ำกลั่น ประมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ ก็จะเปิดฝาขวดน้ำแล้วก็ เทลงไปเลยนะคะ เราจะใช้น้ำประมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตร เราก็จะใช้กระบอกตวงนะคะ คร่าวๆในการวัดปริมาตร อาจจะใช้หลอดหยดนะคะ ช่วยปรับ เติมลงไปใน ขวดชมพู่ที่มี เค เอช พี อยู่นะคะ แกว่งเป็นวงกลมนะคะ เรียกว่า swirl เพื่อที่จะให้เกลือ เค เอช พี นะคะ ทุกเกล็ดที่เป็นของแข็งละลายเป็นสารละลายจนหมดนะคะ ขั้นตอนนี้มีความสำคัญมาก แล้วก็เกลือตัวนี้เป็นเกลือที่ละลายค่อนข้างยากนะคะ จะต้อง หมุนค่อนข้างนานนะคะ คนให้เข้ากันค่อนข้างนาน ต้องสังเกตนะคะว่าละลายจนหมดหรือยังนะคะ เรียบร้อยนะคะ สามารถเติม indicator ไว้ได้เลยนะคะ หยดฟีนอฟทาลีนสองหยดนะคะ ก็จะได้สารละลาย เค เอช พี ขวดที่หนึ่งเพื่อที่จะใช้ในการไตเตรตนะคะ ต่อไปเราจะเตรียมบิวเรตนะคะ ซึ่งจะใส่สารละลายมาตรฐานทุติยภูมิโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ ให้นักศึกษา ไปแบ่งสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์จากด้านข้างมานะคะ กลุ่มละประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ มิลลิลิตรนะคะ มาที่โต๊ะตัวเองนะคะ แล้วเราก็จะ เตรียมบิวเรตนะคะ ปกติบิวเรตเวลาที่เราไปหยิบมาจากด้านหน้านะคะ เราก็จะต้องเอามาติดตั้งนะคะ เข้าไปกับขาตั้งเนาะ โดยให้ถ่วงน้ำหนักมาด้านที่มีฐานนะคะ ถ้าไม่มีกระดาษขาวรองพื้นก็หากระดาษขาวนะคะ รองพื้นเพื่อที่จะเป็น background ในการ ที่เราจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงสีที่จุดยุติได้ชัดเจนขึ้นนะคะ บิวเรตที่จะใช้งานนะคะ ก่อนใช้จะต้องมีการกลั้วบิวเรตเหมือนที่เคยอธิบายในแลบที่ผ่านมานะคะ เราต้องดูว่า stopcock ปิดหรือเปล่านะคะ ก็ปิด stopcock ก่อน จะทำให้ดูอย่างรวดเร็วนะคะ ถือว่าเป็นการทวนจากแลบเมื่อ แลบที่สองนะคะ เราก็จะกลั้ว เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งนะคะ เติมสารที่จะใช้งานลงไปนะคะ ก็จะย้ำอีกว่าการเติมสารในบิวเรตทุกครั้งนะคะ จะต้องเติมต่ำกว่าระดับสายตานะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้ทำการทดลอง ก่อนใช้งานค่ะ ตรวจสอบฟองอากาศที่ปลายค่ะ ถ้ามีก็จัดการให้เรียบร้อยนะคะ ไล่ฟองอากาศนะคะ จากนั้นเราก็จะปรับปริมาตรเริ่มต้นนะคะ ตรงไหนก็ได้บนสเกลนะคะ แต่ผู้ทำการทดลองจะต้องอ่านให้ตรงกับระดับสายตานะคะ ถ้าอ่านไม่ชัดเจนอาจจะใช้กระดาษสีขาวเพื่อเป็น background ด้านหลังนะคะ อ่านทศนิยมละเอียดสองตำแหน่งนะคะ อันนี้อ่านได้ หนึ่งจุดห้าศูนย์ มิลลิลิตรนะคะ อย่าลืมจดปริมาตรเริ่มต้นก่อนการใช้งานนะคะ แล้วก็จะเริ่มไตเตรตจนกระทั่งถึงจุดยุติคือสารละลายเปลี่ยนจาก ใสไม่มีสี เป็นสีชมพูจางนะคะ เมื่อเห็นสารละลายเป็นสีชมพูแล้วอยู่ตัวนานขึ้นนะคะ เราอาจจะไตเตรตครึ่งหยด ก็คือทำได้โดยให้สารละลายมาค้างอยู่ที่ปลายบิวเรตนะคะ แล้วก็จะใช้น้ำกลั่นนะคะ ฉีดกลั้วล้างลงไปนะคะ เพื่อให้ทำปฏิกิริยา นะคะ กรณีแบบนี้จะทำให้เรา ไตเตรตให้มีจุดยุติที่ใกล้เคียงกับจุดสมมูลมากที่สุดนะคะ อาจจะช้าในการทดลองขวดแรกนะคะ ได้แล้วนะคะ สีชมพูนะคะ ถ้าจางกว่านี้ได้ก็จะดีมากๆนะคะ อันนี้แค่หยดหนึ่งก็จะได้สารละลายสีชมพูนะคะ อ่านปริมาตรสุดท้ายนะคะ ที่จุดยุติ นะคะ แล้วก็ บันทึกปริมาตรอย่าลืมนะคะ ทศนิยมละเอียดสองตำแหน่งนะคะ ก็จะได้การทดลองขวดที่หนึ่งนะคะ ในการทดลองตอนที่หนึ่งเราจะต้องทำการทดลองทั้งหมดสามซ้ำนะคะ เราก็จะต้องทำซ้ำอีกสองครั้งนะคะ ก็เสร็จการทดลองตอนที่หนึ่งค่ะ